งามนะพอปะมีเนาะ
ครับผม
โหแบบนี้ดิบนบ่ตกใส่นี่งามเด้อจ้ะเฮ็ด สามดอกจ้ะ ดอกนี้ บ่มีหม่องตีแล้วจ้า จุ่มนี่จ้ะพี่น้อง เขาสีชมพูจ้ะจีมอีกแล้วจ้าได้จีมอีกแล้วเต็มกระตาหมอบกอกจ้าเอ้าเอ้าเอ้า
เอา เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าวันนี้พาพี่น้องเข้าป่าจ้า
ครับผมก็มาหมองเก่าแล้วครับพี่น้องป่าบ้านหนองเมฆตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
เมื่อวานนี้พอปามีเดินเดียวเนาะ
ครับผมบ่ทันครับพี่น้องข้าแต่ตั้งของครับ
วันนี้แม่เมื่อวานนี้กะแม่ปามีติดธุระจะไปงานศพจ้ะส่งสการเนาะอยู่อำนาจเจริญจ้ามื้อนี้กะเข้าป่าสองคนจ้าไปลุ้นไปชมน้ำเฮาสองคนจ้าพี่น้องสีสุกสีหมานบ่จ้าสิได้เก็บเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะจ้าเนาะมื้อนี้สี่ตาจ้าพี่น้อง
ครับผม เก็บเห็ดแล้วก็สิออกไปหน้าคือเก่าแล้วเนาะเพราะว่าป้าเฮาก็ลงเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้า ไปจ้าดูน้ำเฮาจ้าพี่น้อง
ไปครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้าก่อแดงแกงหวานจ้า สองดอกจ้า แมนบ่นี่บ่แมนพี่น้องจังแมนเนาะ โอ้แบกใหม่แล้วจ้ะ เก่งแฮะ โอ้ยได้ใส่ในเบิดทุกดอกนี่ งามนะพอปะมีเนาะ
ครับผม
อีกดอกจ้า เห็ดก็เกิดค้างสมพอดีจ้ะพี่น้อง สมออกแอบจ้ะ กุ้งกุจ้ะกุ้งกุ อ๋อดอกนี้ก็กุ้งกุจ้ะพี่น้อง โหแบบนี้ดิ ขึ้นตาเร็วได้แบบนี้ นี่ใส่ขึ้นตาจ้านี่ เอ้ยดีใหม่ดีแท้ เท่ละ โอ้ แน่นอนแน่นอน
แม่นอยู่
แม่น
กอนอ
ก็จะอยู่ในโฮมพลปัน สองดอกจ้ะพี่น้องโฮมนี่ สองดอกละจ้า ดอกสามจ้ะ
บ่เป็นตาใหญ่แห้งเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยกลางเว้นแดดแห้งหลังแตกเลยจ้ะ อืมแม่นเพิ่งทางนั้นบ่เห็นได้นี่ ตองปลูก บนบ่ตกใส่นี่งามเด้อจ้ะเห็ด แดงจึงครึ่งจ้า มันนี่เขาปลาสองคนจ้ะพี่น้อง ลุ้นน้ำเฮาจ้ะสิหมานจำได้จ้าดอกที่สามจ้ะหุ่มนี่ เมื่อวานพอปะมีเขาปลาคนเดียวจ้ะ ดอกที่สี่จ้าอ้าว มาสองกับไข่ผู้เดียวเนาะ สองคนกับสี่ตาจ้ะพี่น้อง ผู้เดียวกับสองตาจ้ะ มาห่มไหมจ้า โอ้ใบตองหนาเลยจ้า โอ้ สองดอกเนาะในนี้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าสิได้ดอกเดียวละมั้งเดียวเบิ่ง อีกดอกหนึ่ง
บ่ได้ดอกเดี๋ยว
โอ้บ่ได้ก็ให้วานนี่เขาให้จับให้บายนี่ บ่ได้จับเด้หมู่บ้าน อ๋อมาห่มไหมจ้า สะสมกันไปจ้า ห่มละดอกสองดอก สามดอกสี่ดอกก็มีจ้ะ ก่อแดงหัวแตกจ้า แดดแห้งแห้งจ้ะ ดอกจ้า ใสใหญ่ไฟกระพริบจ้า ทองขาวดีอยู่จ้ะ เฮ้ยเกิดไต่ค้อนจ้ะ ไต่ค้อนไต่เครืออีกสำหน้า โอ้เห็ดปวกจ้า อุ้ยดอกเดียวใส่น้อหมูเห็ดปวกก็เห็นดอกเดียวเนาะพอปมีเนาะ
ครับผม
จุ่มนี่จ้ะพี่น้อง ขาลายเลือดจ้าใส่เดียวกันเลยจ้ะ ห้าดอก โอ้ใจมันจะรุดมือเด้ โอ้ยมีแต่งามๆจ้ะ แกงแสบเด้อจ้ะนี่ อ้าวเห็ดนางเอกจ้ะพี่น้อง ของเขาสีชมพูจ้ะแกงแสบแกงหวานจ้ะอุ้ยงามแฮง ขมิ้นจ้ะ อ้าวพี่น้องพอเห็ดปวกเลยจ้า เป็นหมูจ้ะนี่นี่เป็นหมู พี่ทั้งพี่
นี่
ทั้งนี้ ดูน้ำกันจ้ะดูน้ำสาวอยู่จ้ะพี่น้อง อ่ะตั้งรับไหม หัวแหลมๆบ่
อ๋อแหลมๆอยู่ไสเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็นจ้ะพี่น้อง หัวแหลมๆบ่เห็นก็สร้างหน้าว่าแต่เห็นหัวเนี่ยนี่พอปะมี ได้จีมอีกแล้วจ้าได้จีมอีกแล้ว โอ้นี่ผมจะโลโคกเนาะรอบนี้เนาะ เจอกันช้า
อืมแกงได้อยู่
แกงอะไรอยู่จ้า แสบอยู่
ถอดได้บ่
ถอดได้เลย ถอดเอาเลยจ้ะ บางทีละทีทางพี่เอ้ย เราเก็บที่เหลืออยู่โดดๆว่าแต่สิพอมูเนาะ เราไปจังพอจ้ะพี่ นี่นี่ดอกใหญ่ โอ้ยออกยายมาพี่ อ่ะเอามีดหน่อยก่อนเห็นอะไรจะเอามีดใหญ่ โอ้ยเกิดจังไดเอ้ย จุ่มหนึ่งจ้า โอ้ยดอกนี่ งามให้จ้า มาทางนี้จ้าพี่น้อง หนึ่ง สองสามดอกจ้ะ กำลังพอดีเนาะ
แม่นครับ
สองดอกจ้านี่นี่เอ้ยขาคือคนเก็บแห้ง ทีจ้าดอกหนึง
ไปเก็บไปเฮ็ดเท้าดินแล้วเมื่อวาน
อ๋อ มันนี่พอยามันเนาะ
แม่นครับ
ใช่ละ โอ้ยอยู่เลิกค่ะ
หอยห้าไปก็ได้ดอกเฮ็ดชี
แดงจึงคือ ดอกนี้ แดงสดดีแห้งจ้ะ โอ้ยกุกุนึงจ้ะ เสียไปครึ่งหนึ่งจ้ะดอกนี้
สองดอกครับแยกกันไปนะครับพี่น้อง อีกดอกหนึงครับ
แยกกันไปจ้ะ แม่ปามีมาทางนี้เนาะ
ครับผม
ของพ่อปามีได้มาสามดอกจ้า อ้าวมื้อนี้ก็
อัปเดตกระตาครับ
จ้ะ พี่บ้านนี้พอเลยมา
แต่ละแม่ก็
นี่ดิเห็นบ่มา
เอาเห็นอยู่เนี่ย
กอแดงแกงหวานโอ้ยเสียงแหบพริก อีกดอกจ้า ผมนี่สองดอกจ้ะ อุ้ย คือสิบ่มีหม่องตีดอกนี่นาน บ่มีหม่องตีแล้วจ้า เห็ดแดงจ้ะพี่น้อง แดงหน่อยจ้ะ อืม อีกดอกจ้า ดอกที่สามเลยจ้ะผมนี่ อุ้ยสองขา สาวแหล่จ้า อีกดอกจ้ะ อือดอกนี้บ่ได้
นี่ดอกน้อยได้
ใส่
แม่นบ่
แมนโอ้ตาดีแท้ โอ้ยสวยจ้ะใส่นี่ อีกดอกหนึ่ง โอ้ยสาวแหล่ดอกนี้ สาวแหล่บ้านน้องเมกจ้า สองจ้าสาวแหล่ ข้างกันกับสีบ่คือกันหรือแต่หนึ่งบานบ่เนาะ
คืออยู่
อีกดอกจ้ะพี่น้อง
แหลอีหลีเนาะรอบนี้
จ้ะ ผึ้งขมิ้นจ้า ขาลายเลือดจ้าจังได้จังนอน เมื่อยบ่ งามอยู่เด้ล่ะแข็งดี ดอกนี้ก็งามจ้ะ ภูมิเดียวกันจ้า อุ้ย แดงจริงๆจ้า ขาลายเลือดจ้า สองดอกจ้า โอ้ยแข็งดีจ้ะ ขาลายเลือดจ้า นี่ก็สองดอกคือกันจ้ะ ขาลายเลือดเหมือดแอจ้ะ อีกคู่นึงจ้ะ โอ้ย นี่อีกจ้า พี่ จังไดนี่ สองดอกเป็นตัว ขึ้นบ่ได้เนาะ โอ้ย โอ้ยงามๆจ้ะ จูมจ้า โอ้ยคมนี่บ่เคยได้จักเทื่อจ้ะพี่น้อง ก่อแดงจ้ะคมไม้เฮาจ้า สี่ดอกโอ้ยสิได้จักดอกละพอปะมี ดอกได้อันนี้ก็บ่เอาเนาะ
บ่ได้เนาะ
นี่ได้
สิรุ่นเดียวแล้ว
ได้ได้อยู่ดอกนึงนี่เบิ่งดอกนี้โอ้ดอกนี้ก็ได้แข็ง ได้สองจ้ะเห็นสี่ได้สองจ้า จุ่มหนึ่งจ้าอืมสวยจ้ะ อุ้ยตุกปุกคำละดอกจ้ะ ขาลายเลือดจ้า สวย พีก อุ้ย ผลเด้อทั้งผลอีกจ้ะ นี่ อ่ะเอาเอาเอื่อยเพิ่นก่อน เอาเอื่อยเพิ่นก่อน เอื่อยใหญ่แข็งดีอยู่ นี่ ไปไปเอาของงามบ้าน
เออ
พี่
อุ้ย
สวยแฮงเนาะ สวยบ่มีหมุงตีจ้ะ อีกดอกนึงนั่น โอ้สอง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 
นี่เอาดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อน
โอ้ย มาแล้วจ้ะพี่น้องมาแล้ว เอ้ยป่านนี้เอาใส่กระตาแล้วสองดอกเนาะ
ครับผม นะมีอีกบ่
ดอกนี้อยู่ไกลหมู่แน่จ้ะ เป็นเงาพ่อพ่อมีเป็นเงา นี่
โอ้ว่าแต่ดอกเดียวบ่แม่นตัวนี้
โบ ปาดพุ่นเอ้า
ไอ้ปังงาง
ไงปางงางเอาเลยเนาะ
เอาเลย
ไงปางงางเอ้ย
ไอ้สิเปิดเอาผ้าบ่
แมน
<laughs> มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง
โอ้ยกองเพิ่นสิงายโอ้คนละดอกเนาะ ขาเพิ่นถือแท้เฮาก็ตัดออกจ้ะ เพียงแสบๆจ้ะพี่น้อง เอ้ย
แนมบ่ดีเกือบบ่หูเด้อครับนี่
โอ้ย แม่เล่าแม่เล่า อันนี้ ลูกทีมเนาะ
ลูกทีม
ลูกทีมจ้ะ อ๋อลูกเล่าอีกจ้า ลูกทีม พี่น้องจ้าเพิ่นแยกส่วนไหน <laughs> แม่ปะมีขีดบานดึง เห็นอีกอยู่ด้วยจ้าดอกหนึง ว่าแต่พอปะมีบ่เห็น อืมจุ่มอ้อๆ อืมจุ่มอ้อๆอีกจ้า
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านนะครับพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ยอดใดยอดหมานของเฮาครับก่อนเฮาสิไป ยามลีเนาะ
จ้า
อันนี้ก็สิเข้าไปยามลีคือเก่าแล้วครับพี่น้องแต่ว่าสิสรุปผลงานเฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนครับ
สี่ตากับบ่คือสองตาจ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่ปามีมานำจ้ะ เต็มตาหมอกอกจ้ะพี่น้องเอาเบิ่งผลงานโดยรวมนะจ้า
ครับผมส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอกับเห็ดผึ่งขาลายครับที่ออกหลายแน่เนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะผึ่งสีชมพูก็ได้ดอกหนึงจ้ะแล้วก็เห็ดปวกเนาะมื้อนี้เฮาได้จิ้มเห็ดปวกเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็บ่หลายจ้ะพี่น้องผลงานเฮาสองคนจ้ะเต็มกระตาหมอกกอกจ้า ผลงานเฮาจ้ะพี่น้องพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดกะถือว่าหมานเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
สีตาจ้ะพี่น้องพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะพบกันมื้อนี้ก็วันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง ผลงานเห็ดจ้ะพี่น้องเต็มตาจ้าบัดนี้ก็สิพาพี่น้องไปยามป่าคือเก่าเนาะ
ครับผม
พอกันอยู่หน้าเนาะ
ครับผม
มื้อนี้สิหมานว่าพ่อปามีว่าเมื่อวานนี้หมานอยู่จ้ะได้จักโลกว่าเมื่อวานเอามาสั่ง
วันในหกโลครับพี่น้อง
อุ้ยหลายเติบเด้อหกโล
ว่าสิสั่งให้พี่น้องเบิ่งกันนั้น ทางบ้านเปิดเพลงครับพี่น้อง
แม่จ้ะไปจ้ะพี่น้องพอกันอยู่หน้าจ้า
เอาหอนหน้าแล้วครับพี่น้อง บนบังลีเฮาครับ น้ำจับจอบ มา
พี่โดนพี่
เดินอยู่ทางหน้าพี่น้อง
แม่
อ๋อน้ำติ่งอยู่ครับทางหน้า
พี่เนี่ยพี่ พี่น้ำคุ้นเลยมื้อนี้ น้ำขุ่นน้ำขุ่น
ไปลงไปเบิ่ง
ไปด้วยเนาะ ไปพร้อมกันเลยจ้ะพี่น้องมา เอาน้ำก็คอยเถอะมัน
อ่า มันมีน้ำไหลมาเพิ่มเนาะ
โอ้ขอน้องเหลือเลยเนาะ
ดับแรกก็มาเบิ่งนี้คือเก่าครับ โอ้นี่มีปลาเข็งครับพี่น้อง ก็มีห้อยเปียกไปอยู่เนาะครับผม
มา มามาพี่มาพี่มาพี่
เป็นจังไดอุ้ย
ผู้ชาย ผู้ช่วย
มีเสียงเนาะ
มีเสียงมีเสียง เมื่อวานได้หกบ่
วานหกแล้วเมื่อวาน
มันนี้สิเอาเท่าไหร่วะ น่ะ
เอ้ย
น่ะ น่ะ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  เอาเลยเนาะ
เนี่ยเบิ่งก่อนก็ได้
ยับเอง เอาพาพี่น้องไปเบิ้งเถอะอ้าว
นี่ครับ น้ำติ่งอยู่นะครับ ยิ้ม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 จักป้ายังแน่ครับพี่น้อง เอาหลังจากนี้ก็ให้แม่ป้ามีไล่ครับ ว่านหกเนาะ
จ้ะ โอ้ มาบ่ได้มานำได โอ้
เป็นจะได้
คือ
คือบ่
คือ
อะคันแม่ป้ามีว่าคือ คือแล้วครับ
ไหนๆก็บรรลุละสาม เอาเอาเอา
เอา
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 เอา เอ้ย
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 ไป
มือนี่
นี่มือนี้จ้ะพี่น้อง
มาเข่งกว่าว่านนี่บ่
สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ เมื่อวานแม่ปาหมีบ่ได้มาน้ำจ้ะ เมื่อวานนี้ไป งานศพจ้ะพี่น้อง
เข่งเนาะ เอ้ย พี่น้องเบิ่งไกลๆครับ อ่ะปลาเข็งกระลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ปลาคอก็มี
กินหอดหอมหอมคือกันจ้ะพี่น้องบ่ได้มาเมื่อวานก็เดิน
<laughs>
แม่ปามีไปงานศพจ้ะ แม่ใหญ่ของ น้องเคยจ้ะบ่าวโพดเนาะ
ครับ ยางก็ยากแน่เด้อครับ
โอ้มา มาตรงนี้เนาะ
ดินโลม
เฮ็ดกะมานเต็มตามื้อนี้ ปลากะมานคือเก่าจ้ะ
ปลากระมันเต็มสอบทีละ
สอบแม่คันเอาสอบน้อยมาใส่
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวทำนี่ก็ถือประมาณนี้ดอก
นี่ละห้าโลสิบโลเนาะ นี่ละสองสามโลครับ
มื้อนี้ เอาสี่ขึ้นเมื่อมื้อนี้
น่าสิหลายกว่าเมื่อวานอยู่บ่จ้า
แม่นบ่ เอาหาซะหาหา หาขึ้นเด้อพอปะมี
หาอันใดอยู่ดอกหา
อืม ไปเลยนี่ก็ม่วนจ้ะ เอ้ย ปลาเข็งปลาคอ ปลาดุก เฮาบ่ทันเห็นปลาโลดเนาะ
บ่ค่อยมีแล้วครับปีหลังๆมานี้บ่ค่อยเห็นคือควรครับพี่น้อง
เอ้ย มาเบิ่งในใส่ปลาคอนี่ พี่น้องสิสั่งปลาดุกก็สิอยากได้แน่เด้อจ้ะพี่น้อง บ่มี
เป็นน้ำมือเพิ่นครับพี่น้อง
เพิ่นบ่ลงจ้ะ มื้อนี้สิเป็นปลาปลาเก็ดเนาะ
ครับผม
ปลาคอกับปลาเข็งจ้ะ ปลาดุกก็สิบ่หลายโตดอกมั้งนี่
มีบ่ บ่เห็น
เอ้า คนเลยบ่
<laughs>
บ่มี
อ๋อปลาคอก็ตัวงามๆก็มีอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะ
เอาแม่ปลาหมี่เทครับ เทได้อยู่บ่
ก็ได้แค่ละกระสอบ
นั่นดิ ไตแยง
เป็นยังสิเทบ่ได้ ปึ๊บ เอาก็เอาตรงจ้ะหมู่บ้านนี่หลุดน้ำพอปลาหมี่จนว่าเพิ่นใส่เอาใส่จังสีบ่ถือ ปากอันนี้มันเกือบรุดอยู่หนองหมู่บ้านนี่โอ้ หลุดน้ำจนว่า
<laughs> อ่าหูอยู่หูจังหวะอยู่
ผู้เบิ่งคลิปอยู่เฮือนได้นี่ อยู่อั่น อยู่บ้านงานเพิ่นจ้ะ อืม เอ้า วางหาขึ้นได้อยู่ดอกคือ อู้ปลาเค็งหลายมื้อนี้
นี่เป็นปลาเข็งเนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็สิแยกกันลงสิแหล้วครับ
อู้ยแม่ปลาเข็งจ้ะพี่น้อง เบิ่งนะ ให้พี่น้องเขาเบิ่ง ปลาปีเดียวจ้ะ เอ้ยปิ่งตำบักทั่ว
ถ้าเป็นยังเนาะ
เขาทาปลาเรือ
<laughs>
ผลงานเฮาเนาะ
ครับผม
ยามปลาจ้ะ มันคือเก่า
ก็สิลงทุกมือแล้วครับพี่น้อง
น้ำขอดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผมน้ำเริ่มแห้งลง เริ่มบ่ไหลครับ
จ้ะ
กระทาพี่น้องเทิงๆเป่งลงมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องก็บ่ขาดง่ายดอกครับก็สิไหลอยู่จังซี่แหละครับ
ตอนนี้ก็ ลมอวยได้บานนี้ลมหนาวอวยมาได้บานนี้
ครับมื้อนี้มีลมครับพี่น้อง
อุ้ยเทบ่เบิด เก็บเอาก่อน
สี่ห้าโลเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องเฮ็ดไว้เฮ็ดเทื่อเดียวเนาะ
จ้า
ยามกินอยู่ จนแหลงพู้นแหล้วครับ จนน้ำเบิดในงานหน้าครับ แห้งแล้วก็ลงคือเก่าเด้อครับถ้ามีฝนเพิ่นสิบื้นออกจากสาครับมีสาอยู่ทางเทิง
โอเค
เอาเดี๋ยวสิมัดไว้ครับบัดนี้
อุ้ย เสียงเต้นอยู่งานหนาพุ่นจ้ะ เขาก็เริ่มเหลืองแห้งเลยจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนสีนับมือจ้ะ แดดดีจ้ะ แดดแห้งเขาก็สุกเร็ว ฝนตกเขาก็ลมจ้ะถ้าแม่นยาม ยามนี่จ้ะนักหมากนักห่วง
มาเบิ่งผลงานเฮาครับ ผลงานของวันที่สิบห้าบ่
จ้ะ เห็ดกระเต็มตามหมอกอกเนาะ
ครับผมก็พี่น้องเห็นแล้วแล้วเนาะ
จ้ะอ่ะเบิ่งสร้างเบิ่งมือนี่ หา
หาโลกลัว
หาโลกลัวจ้ะ บ่ถึงหกเนาะ
ครับผม
ห้าโลครึ่งประมาณจ้ะ
อาเทเบิ่งเบิ่งมื้อนี้
เด้เบิ่งเบิ่ง
หากสิปลาเข็งนะครับส่วนหลายเนาะตามที่เห็น วานปลาคอหลายครับวาน
เฮ้ย ปลาเค็งก็มีแต่แม่งามๆปลาคอพี่ ใส่ใหญ่อยู่จ้ะ ผลงานเนาะ
ครับผม ปลาดุกก็จึงเห็นหางปลาดุกตัวหมา
ใช่
นี่แหละปลาเข็งก็ตัวงามอยู่ครับปลาเข็งปีนี้เนาะ
จ้ะ สนใจก็สั่งได้เด้อจ้ะพี่น้องนี่เด้ปลาดุกนี่ตัวหนึ่ง เห็นอยู่นี่ แม่ปลามีก็สิส่งแบบ นกและฟิตเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าหมานทั้งสองอย่างจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ
แม่นครับปลาเฮาก็ลงซุมื้อครับพี่น้อง
จ้ะมื้อนี้หาโลเครื่องจ้ะเฮ็ดก็เต็มตาหมอกอกจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า